รัฐบาลเนาะ รัฐบาลผู้ใดโชคดีแน่เนาะนะงวดที่แล้วนะอาจารย์ทำให้ ไปสองชุดนะเพราะว่าชุดแรกนะครับนะครับ ที่ทำไปเนี่ยคนก็จะถามหาแต่ใบฟ้าก็เลยมาทำใบฟ้าเพราะใบฟ้ามันเป็นสูตรบนล่างเนาะ นี่ที่ให้สู้หวยสัญจร นะครับให้ไปสี่หางเท่านั้นแหละ นะใครฟังไลฟ์สดก็จะบอกว่าถ้าเก้าเดินมันจะมาได้คือเก้าเจ็ดและเก้าแปดมันออกเจ็ดเก้าเนาะ เนาะอันนี้คือ ส่วนใบฟ้ามันจะเป็นบนล่างนะครับ นะตัวแรกนะ แถวแรกคือบนแถวล่างคือเออล่าง นะครับนะสังเกตเลขท้ายก็มาเจ็ดเก้า นะครับ ลอตเตอรี่ก็ซื้อแต่เก้าเจ็ดนะมันออกเจ็ดเก้านะ แต่กระไดบาดาลเนี่ยมันก็โอเคแล้วพี่น้อง <laughs> อ่า มาซื้อลอตเตอรี่มันได้อ่า รางวัลละสองพันเนาะใบละร้อยไปขึ้นเงินในพันกว่าบาท ก็เลยบ่อยากกลับก็เลยมากลับไอ้เนี่ย บ่อยากเว้าเนาะมันมันบ่ดี ก็เอิ้นไต่บาดาลหรือเซเว่นอาจารย์ที่เรียกว่าไปเซเว่นเนาะพอเซเว่นเขาจะทำนะขนมจีบซาลาเปาหรือ นั่นไหม เว็บไม่ค้านไหมก็เลยสิว่าเซเว่นก็คือเข้าใจกัน เนาะบ่อันนะครับก็อาจารย์ก็เล่นอยู่เจ็ดเล่นอยู่สองหางก็ คือเก้าเจ็ดและก็แปดเจ็ดเนาะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเอ่อแปดเจ็ด เจ็ดแปดนะซื้อแค่สองตัว นะครับเน้นในตัวนี้นะ เดี๋ยววันนี้จะปล่อยตัวเด่นรัฐบาลนะครับตัวเด่นรัฐบาล นะประจำงวดวันที่ สิบหกมีนานะครับนะ สิบหกมีนา ต่อไปเมื่อพูดถึงรัฐบาลนะงวดนี้วันที่สิบหกมันจะมี ธกสเดี๋ยวอาจารย์จะให้ตัวเด่นไปก่อนเนาะให้ตัวเด่นไป นะครับตัวเด่นไป จริงๆแล้วอาจารย์ว่าอยากฟันตัวเดียวเด้ เหมือนงวดเมื่อกี้แหละนะทำไปสี่หางก็เลยอ่ะ ก็คนคนทำคนเดียวว่าเลขมันมีไปแล้วมันถูกไปแล้วก็เลย ก็เลยไม่แยกบนแยกล่างเพราะว่าถ้าใบฟ้ามันจะเด่นสองตัวตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่าง นะครับใครใครได้บ้างอะอย่าง อย่างอย่างเงี้ยเนาะ สังเกตนะแถวบนคือบนแถวล่างคือล่างคือตัวเน้นน่ะนะครับก็คือเลขท้ายเลขสามตัวเห็นไหมอาจารย์เน้นไปที่เก้าเจ็ด เนาะ แปดเก้ากับเก้าแปดมันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะเลขท้ายเลขสามตัวเพราะนั้นมันก็มีแปดเก้ากับเจ็ด เจ็ดเก้าหรือเจ็ดแปดเท่านั้นนะถ้าจะตัดเล่นมันมีสองหางสามหางเท่านั้นนะครับ ที่อาจารย์ก็ย่อย่อมาลงในชุดนี้ มาชุดเอ่อรัฐบาลก็ย่อมานี่ก็มีสี่ ฉะนั้น นะครับ หวยสัญจร แต่วันนี้ใคร จะเอาตัวเด่น ตัวเด่นจริงๆเนี่ย เอาให้ไปสองตัว ที่แรกว่าจะพูดสามตัว นะอาจารย์พูดครั้งก่อนโน่นเนาะสามสี่ห้ามันมาออกสี่สามแล้วก็มาออกอะไรเก้าห้างวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่า ไลฟ์สดแรก มีเจ็ดมีแปดมีเก้าเนาะใครจำได้มันก็มามาอะไรทุกคนมาเจ็ดเก้าเนาะ วันนี้จะให้เว้าสามตัวขึ้นที่ขึ้นภาพให้เนาะ <laughs> เอาสามตัวปะ เอาเด่นเนาะ อ่ะเด่นนะครับอ่ะเด่นเด่นเด่นเผื่อได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้มีตัวเหมือนของอาจารย์หรือใครไปเจอเด่นอื่นก็เอามาจับ จับชนกันก่อนก็ได้นะลอตเตอรี่วันนี้วันที่สี่ ประมาณ มืออื่นเขาก็ขายแล้วพี่น้องวันที่ห้าที่หกเขาก็ขายแล้วเด้อลอตเตอรี่ นะลอตเตอรี่ เอาสามตัวเมียนบอเอาเอาเด่นสามตัวหรือเอาสอง มีแต่สามตัวเนาะเออ เพราะฉะนั้นเอาเด่นไปสามตัวก่อนเนาะ นะครับสามตัวแล้วอาจารย์ก็จะไปวินอยู่ในนั้นแหละ นะสามตัวโอเค ในมติส่วนมากพิมพ์มีแต่สามตัวสามตัวเนาะ นะครับสามตัวมาสองตัวเด้ นะ มาอย่างน้อยหนึ่งตัวแต่ ส่วนมาสองตัวเป็นสองงวดแหละ นะสองในสาม เพราะมาอาจารย์ก็จะวินกันเหมือนหวยหุ้นนั่นแหละอ่ะ โอเค อ่ะ รัฐบาลนะครับเดี๋ยวนะ พิมพ์ผิด อ่าตัวเด่นรัฐบาลนะครับ เดี๋ยว รัฐบาลนะครับ ก็เรียกว่าตำไทยเนาะ เออ ตำไทยงวดนี้นะครับ อาจารย์เด่น ตัวแรก ตัวสอง นี่คือเกาพี่น้อง นะครับตัวเด่นประจำงวดวันที่ วันที่สิบหกมีนาเด้อ นะครับ หกเจ็ด มีเจ็ดมีแปดมีเก้า นะครับมีเจ็ดมีแปดมีเก้า แต่ภายในสามตัวมีสองตัวเด้อที่อาจารย์จะเอามาเด่นบนล่าง นะครับ เมื่อกี้ มันออกล่างอะไรทุกคน พิมพ์มาเดี๋ยวจะนิดนิด <laughs> มือบอกเจ็ดเก้าเนาะ มันจะไปผุ่นเด้อ นะบอกเป็นไก่นิดนึง มันออกเมื่อกี้มันออกนี่เนาะ ต่อไปมันจะพูน ตัวเก่าแต่จะ ไปบน นะครับเราจังสีก็ที่พ่อหูอยู่เนาะ นะอยู่ในสามตัวนี่แหละ แต่มันจะไปนู่น นะครับ มันจะไหลอยู่ นะ เอาประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> นะคนเลขที่ คนว่าเป็นไปไม่ได้เออ เลขล็อกหรือเปล่าวะ ออกตัวเดิม สลับแต่ว่าบนออกล่างจังสี่เนาะหลงปากเบาแล้วอะนะครับอยู่ประมาณนี้เนาะนะประมาณนี้ประมาณนี้ล่องเอาไปหา จัดลอตเตอรี่ไว้นะครับสลับไปสลับมาอยู่หันแหละ นะครับ มันมีอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวท่านได้ขึ้นไอตีลังกาเนี่ย นะเมื่อเมื่อวานวันพระ เมื่อวานวันพระ เดี๋ยวยังไม่ได้ให้ นะอาจารย์มั่นใจตัวเดียวอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัว ตัวที่จะไหลเพราะจุดไปแล้วมันมี เลขทูบได้ไปสองตัว มันมาสองตัว <laughs> เออ มันมาสองตัว นะครับ เอา พอหอมปากหอมด้วยหน่วยอะไรคะ ว่าขันเจ้าเห็นจักหน่วยเจ้าก็ได้หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาหลักหน่วยอาจารย์ให้ไป ห้าตัว เอาปะ แต่ยังไม่ได้จับวินให้เด้ ตามสูตรเนี่ย เอาบอหรอ เอาไหมเอาเนาะไปจับเอาเด้อ หน่วย อันนี้คือหน่วย เมื่อกี้ไอ้บนก็ให้ไปแล้วเด้แต่ว่ามัน มันหลอกอยู่แต่ว่าอาจจะมีอยู่สองตัวเด่นเพราะว่า พูดง่ายๆมันก็ตัวเดียวนั่นแหละตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างเนาะที่ให้ไปสามตัวเมื่อกี้อันนี้หน่วยเนี่ยนะทั้งบนทั้งล่างได้เลย ลองจับไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ก้อนเด้อพี่น้อง ลองจับไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยไม่ต้องรอ นะครับนะครับ สิไปรอฟันเห็นอย่างเนาะเห็นหรือไหม นะครับ <laughs> นะเหมือนเมื่อกี้ไอ้จังก็ให้ไปสี่หางได้ละไอ้ชุด ชุดสัญจร ใช่ไหม แต่ชุดใบฟ้ามันสามหาง โอเคเห็นแล้วล่ะนะสำนีก็ได้แล้วล่ะ ค่อยๆ เจอกันในวัน พุธ นะครับรัฐบาลชุด ชุดเต็มเนาะ วันพุธวันศุกร์นะครับประมาณนี้ นะให้เป็นแล้วถ้าถ้ากลับไปเด่นได้ไปเทียบเทียบไล่เลี่ยงเอาเนาะ ที่อาจารย์ให้ไปมีเกียรติน่าที่จับออกอยู่ดอกว่าตัวเด่นตัวไหนและอาจารย์ก็ยังหลงเบาไปอยู่เด้ อาจารย์ยังพูดอยู่ว่าเมื่อกี้ล่างมันออกตัวไหน และมันก็จะไปเมื่อกี้มันล่างเนาะต่อไปมันก็ยังสี่ก็ยังหลงเบาอยู่ไหม เนี่ยมันหลงเบาอีกอะหูตัวอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ นะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับไว้พบ ค่อยเจอกันในวัน พุธนะครับนะโอเคโชคดีหวัดดีครับผม